ทำไม Put DW ถึงมีน้อยกว่า Call DW ในตลาด ต้องบอกว่า DW ในตลาดตอนนี้ผมว่า 1,800 รุ่นถึง 2,000 รุ่นนะครับมี Put น่าจะแค่ 20-25% ทำไม Put ถึงมีน้อยกว่า ผมว่ามีเหตุผล 2 ข้อนะครับ ข้อแรกคือต้องยอมรับว่าคนลงทุนก็ถนัดเล่นขาขึ้นมากกว่านะครับ demand จะเป็นฝั่ง call มากกว่า แล้วก็ข้อที่2เนี่ยเป็นเรื่องของข้อจำกัดในการบริหารความเสี่ยงของ put ที่อาจจะมีข้อจำกัดที่มากกว่า call นิดหนึ่งที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าตัว call เนี่ยเบื้องหลังการบริหารความเสี่ยงคือเราซื้อ DW ใช่ไหมครับบล.ต้องไปซื้อหุ้นแม่ด้วยอันจริงๆแล้วเนี่ยคือตัว call นะครับแต่ตัว put เนี่ยนะครับเมื่อนักลงทุนซื้อ put ต้องหวังหุ้นลงใช่ไหมครับแล้วหุ้นลงนักลงทุนจะมีกำไรคำถามของบล.คือเราต้องทำอะไรก็ได้นะครับหลังบ้านไปซื้อไปขาย instrument อะไรก็ได้ที่เวลาหุ้นลงแล้วเราจะมีกำไรมาโปะนี่คือวิธีการ hedging วิธีการง่ายคือไป short หุ้นนั่นแหละแต่การ short หุ้นเราไม่สามารถ short ตรงๆได้เราต้องไปยืมคนอื่นมา short ข้อจำกัดในการบริหารความเสี่ยงของ call กับ put เนี่ยก็จะแตกต่างกันเนาะ call ขอแค่มีเงินแล้วก็หุ้นมีสภาพคล่องเราซื้อได้แต่ถ้าเป็น put เนี่ยเราต้องไปดูว่า supply ที่มีหุ้นให้ยืมเนี่ยมีพอเพื่อมา short หรือเปล่าในการ hedging นะครับดังนั้นเนี่ยข้อจำกัดก็คือเรื่องความใหญ่ของ SBL นะครับการให้ยืมหุ้นเนี่ยใหญ่หรือเปล่าหรือมีหุ้นให้ยืมในขนาดเยอะหรือเปล่านะครับทำให้ put เนี่ยมีข้อจำกัดในการออกมากกว่าคือความกว้างของตัว UL ให้เล่นหรือ underlying ให้เล่นก็จะน้อยกว่าเพราะว่าข้อจำกัดเรื่อง SBL นั่นเองดังนั้นเนี่ยอย่างบล.บัวหลวง DW01 เนี่ยเป็นผู้ออกที่ออก put สูงที่สุดในตลาดที่มาคือเราต้องการให้เพิ่มทางเลือกดังนั้นสิ่งที่เราทำมาตลอดคือเราพยายามจะ facilitate บนความสามารถของเราให้มากที่สุดก็คือเรื่องของการที่ถ้าเราออก put ได้เราจะพยายามออกให้มากที่สุดโดยที่เราก็ต้องดูประเมินตัวเองด้วยนะครับว่าตัว SBL ที่เรามี supply อยู่เนี่ยเราสามารถยืมตัวไหนมา short ได้บ้างเพราะเราคงไม่กล้าออกตัวที่เราไม่มี supply มา short เพราะเราคงบริหารความเสี่ยงไม่ได้แล้วก็ตอนนี้เป็นปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ออกที่ออก put สูงที่สุดในตลาดไม่ได้บอกว่าหุ้นจะขึ้นหรือลงนะครับเวลาเราออก put หรือ call แต่ละครั้งเนี่ยเราแค่ facilitate ให้มีทั้ง call ทั้ง put เพื่อตอบโจทย์คนในตลาดที่เราเชื่อว่ามีความหลากหลายในมุมมองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วสรุปนะครับทำไม put มีน้อยกว่า call เมื่อเทียบกันแล้วนะครับมี2เหตุผลคืออันแรกคือคนน่าจะถนัดเล่นขึ้นมากกว่าดังนั้น call จะได้รับความนิยมมากกว่าเหตุผลที่2คือเรื่องข้อจำกัดในการบริหารความเสี่ยง put ก็จะมีขั้นตอนที่มีข้อจำกัดมากกว่าแล้ว episode หน้า EP หน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันอีกนะครับฝากติดตามแล้วเราไปคุยกันครับ